ยามใดสิได้ออก มาแม่ โอ้ยท่านได้ออกมาเร็ว มา
สวัสดีครับ ตอนนี้วันที่ 16 นะครับ มกราคมปี 2553 นะครับ ตรงกับวันเสาร์พอดี วันนี้เป็นกิจกรรมนะครับที่โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์นะครับที่ ได้เดินทางไปแรลลี่ที่สิรินธร นะครับ ก็ไป เดินทางมีเส้นทางที่ไปคือพิบูลมังสาหารนะครับ แล้วก็ตรงยาวไปเลย วันนี้ก็ถือว่ากิจกรรมของโรงเรียนจัดวันนี้เป็นสิ่งที่ดีฮะ คณะคุณครูมาพี่ครับ คณะครูมาเยอะมากๆนะครับ ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์แล้วผมก็ประทับใจดีใจครับ วันนี้ส่วนตัวของผมเอง มาสเตอร์อนุภาพพันนามนะครับ ก็จะนำรถมอเตอร์ไซค์ที่ ถือว่าเป็นลูกชายนะฮะจอดอยู่ตรงนู้นนะคงไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวคงจะได้ถ่ายภาพไปสักทีฮะตอนนี้ขอเชิญมาทางนี้ฮะรถคุณคณะคุณครู เยอะมาก มีรถของ โอ้มิสอุไรวันโอ้เยอะแยะครับรถคุณครูเยอะแยะ แล้วก็มีสปอนเซอร์ทั้ง โตโยต้าอุบลนะครับสุนีแกรนด์โฮเทลนะครับ ยามาฮ่าบีเดวันนะฮะกิริตรงยามาฮ่าเชฟโรเลตนะครับ GMCK นะครับเยอะแยะไปหมด คณะครูตอนนี้ก็พักอยู่นะครับ เดี๋ยวประมาณสัก4 โมงก็จะ เคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวส่วนไปถึงไหนต่อ แล้วเราค่อยกลับมาเจอกันอีกในช่วงต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ค่ะ
คิดยังไงครับวันนี้ครับ
คิดว่าจะสนุกให้สุดๆเลยค่ะ
มาเซเอากระจกลงนะครับจังหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้ครับ รู้สึกยังไงครับกับแปนเดลลี่ครับ
อ๋อรู้สึกดีและตื่นเต้นดีครับผมสนุกครับชอบครับ ไปเที่ยวธรรมชาติผมชอบมากที่สุดครับ
กี่คนครับคันนี้ครับ
ตอนนี้มี2 คนครับแต่ปกติมี5ครับ
อ๋อยังมาไม่ถึงใช่ไหมครับ
มาถึงหมดแล้วครับแต่มีธุระส่วนตัวครับ
อ๋อครับผมครับผม
ไปหาจิ๊กอยู่ครับ
<laughs> ไปหาคิตตี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่รู้ครับ แล้วแต่เขาครับ
ครับ
แต่ครบแน่นอนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
พอดีผมต้องมีภาพนะครับ
งานปีแรกเข้ามาอันกิจกรรมอยู่ไอ้สิรินธรเปิดโรงเรียน เปิดสัมมนาก่อนเปิดภาคเรียนม่วนมวนแม่ปีนั้นค่ะ กิจกรรมน้ำกันนะ
ใส่สลาบเหมือนมั้ง
แบบมีหยังในหนุนยังสิ
ถึงไหนกันแล้วครับตอนนี้ครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็ถึงเขื่อนสิรินธรนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางมาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็หลังจากที่เราเดินทางมาเสร็จนะครับ ก็เป็นคิวที่เราจะต้องแวะกันไปนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะไปที่ไหนนะครับ เพื่อที่จะแยกย้ายกันไปทำกิจกรรม ก็คงเหลืออีกหลายกิจกรรมนะครับ กว่าจะถึงที่เรานัดหมายไว้ที่อาริยารีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ซื้ออาหารก่อนนะครับเท่าไหร่ นี่เป็นเป๊ปซี่ครับ เอาไว้แก้กระหาย
สนุกมากเลยค่ะ
โอ้โห ให้
สู้ตาย
พูดความรู้สึกหน่อยครับตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากมิกกี้เมาส์ไม่เคยมาแบบนี้เลย
ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยค่ะ
คิดว่าจะไปไหนต่อครับ
คิดว่าจะไปถั่วทีบถั่วแดนนะคะ
อ๋อ แถวบ้านนี่เขาปลูกถั่วเหรอคะ ไม่ทราบว่าแถวบ้านปลูกถั่วอะไรคะ
แถว ปลูกถั่วทีบถั่วแดนค่ะ
อ๋อ ถั่วทีบถั่วแดนไม่เคยกินค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อถั่วทีบถั่วแดน
ถั่วทีบถั่วแดนค่ะ โอเคค่ะ
ไฟแดงก็มีมารยาทครับเป็นว่า
เขามีคุณธรรมครูเขามีคุณ
มีคุณธรรมครูก็มีคุณธรรมมาสิโอ้ยเจ็บเข้าไปอีกทีนี้มีหน่วยมีกองหนุนเลยนะ บอกไป แบบนี้ต้องหากองหนุนหลายๆเลยอ้าวอย่าอัดคำพูดนี้นะครับ
ตั้งแต่เก็บเงินเก็บทองเลย
อี ยังไม่แต่หนีก็หนีเลย
โอ้ยแม่นี่เป็นตะรวยเป็นตะรวย
รวยหนีที่เราพี่อยู่ไม่กี่คันนะครับที่พักรับประทานอาหารจากนี้ไปเราก็คงต้องแยกย้ายนะครับ บางส่วนก็จะไปช่องเมกบางส่วนก็จะไปตามทางของใครของมันนะครับ หรือว่า convert นะครับ ส่วนทริปนี้ของพวกเราก็คงจะไปที่ช่องเมกนะครับ เพื่อที่จะไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ เนื่องจากว่าเงินเราก็ได้มาพอสมควรแล้วนะครับ
ท่านมีความรู้สึกไงครับที่มาทัวร์แรลลี่ครั้งนี้ครับ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นแรลลี่ที่แบบน่าเกลียดมากนะครับ เพราะว่าเราแรลลี่โดยที่ไม่ไปในเส้นทางเดียวกันนะครับ บางคนก็ปาดซ้ายปาดขวา บางคนก็มีมารยาทนะครับจอดรอไฟแดงนะครับ
ชี้ชัดๆเลยนะครับ น่าเกลียดเรื่องอะไรครับชี้ชัดๆเลย
โอเคครับเดี๋ยวตามมาครับ
ครับ ครับ ไว้ทางนี้
โอ้ยเป็นแต่อยากได้ทานแต่มาเซอร์ ถ่ายรถเท่า
สอบเท่าไหร่ครับ
เอาอีหลี
บ่ได้ใส่จักเถื่อแถวห้อง200
เอาแบบเขาเอากระสอบเขาขายแต่ สอบใหญ่
เดี๋ยวไปทางนี้เขื่อน ปากมูลแก่งตะนะนะครับทางนี้โขงเจียมไปได้นะครับ ทางนี้ก็ไปช่องเม็ก ไปดูสินค้าราคาถูกนะครับ ไทยต้มลาวลาวต้มไทยอยู่ตรงนี้นะครับ
มันหอดแต่ตอนเที่ยง อีแดดแบบ
เมื่อวานดูสุริยคราสเมื่อวาน ใครดู
เอาไว้ตอนบ่าย
ถึง ด่านชายแดนช่องเม็กแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะต้องมาทำ วีซ่าหรือพาสปอร์ตนะครับอันนี้เป็นแบบชั่วคราวนะครับ โดยการใช้ สำเนาบัตรประชาชนนะครับ อันนี้คือสำเนาบัตรประชาชนเพื่อที่จะขออนุญาตนะครับ เข้าไปท่องเที่ยวนะครับ ก็คงใช้เวลา 1 วันนะครับ ในการท่องเที่ยวหรือว่าแล้วแต่นักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าธรรมเนียม 30 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเราเองก็กำลัง ถ่ายเอกสารบัตรประชาชนอยู่นะครับ นี่ครับนี่คือภาพบรรยากาศ อีกสักครู่หนึ่งหลังจากที่เสร็จในการทำเอกสารแล้วเราจะเข้าไปชมนะครับว่าในด่านชายแดนช่องเม็กนั้นมีอะไรบ้างครับ ตามมาเลยครับ สงสัยที่นี่ยืนนี่วะ ตามมาทางนี้ แต่ว่าท่านอื่นเขากับ ห้าอยู่เดียวเนาะ เข้ามาก่อน
หนุกมากเลยค่ะ อยากให้คนเชิญทุกคนมาเที่ยวช่องเมกกันนะคะ
จบข่าว
ตอนนี้กำลังนั่งรอบัตรอยู่นะคะ
ตื่นเต้นมากนะคะ ถึงเป็นคนอุบลก็ไม่เคยได้มาช่องเมกเลยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
คาดว่าจะซื้ออะไรกลับครับ
คาดว่าจะซื้อกระติบข้าวค่ะ
มีอยู่ปกติเขาเลย
อันนี้ก็มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ อุบลเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยมาสักที
รู้สึกตื่นเต้นดีใจ จะได้ไปต่างประเทศค่ะ ตื่นเต้น
ค่ะดีใจมากค่ะจะได้ข้ามไปต่างประเทศนะคะ เป็นการมาต่างประเทศเป็นครั้งแรกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเช่นเดียวกันครับไม่มีความเห็นครับขอบคุณครับ
ใครอยู่ครับขณะนี้
คราวนี้เราหาคุณธงชัยอยู่ครับ ไม่ทราบว่าไปไหน
หลงทางหรือเปล่าครับ
น่าจะไปเข้าห้องน้ำนะครับครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนในการทำบัตรหนังสือผ่านแดนชั่วคราวก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ
ธงจะได้ไปกับเขาไหมครับนี่
ไม่แน่ใจครับ
ไม่ได้มาเซ็นเนี่ย
เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วพอดีเราจะข้ามแดนไปที่ฝั่งประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานะคะ แต่ไม่ทราบว่าน้องเขาไปไหนเลย ไม่ทราบว่าไปหากหรือเปล่า
ไป ลงไปประเทศลาวนะครับ ไปอยู่แถวตลาด ไม่มีภาษีนะครับ ท่านก็จะไปด้วยหรือเปล่าครับท่าน
ไปครับไป
ค่ะไปด้วยกันนะครับไป ลาวนะครับ
สวัสดีครับในช่วง กลางคืนนะฮะขอสวัสดีครับผมอนุภาพพัฒนามครับมาสเตอร์กอล์ฟนะ ตอนนี้ ก็มาถึงโขงเจียมแล้วฮะตอนนี้ผมอยู่ที่อารยารีสอร์ท บรรยากาศสวยมากฮะตอนนี้คณะคุณครูโรงเรียนอัสสัมชัญนะเท่าที่มองดูตอนนี้ก็ไป ฝั่งทางโน้นก็คือในส่วนของการจัดอาหารเองนะครับ ทางโน้นนะคณะคุณครูม.ต้นประถมนะครับอนุบาล นะตอนนี้คุณครูก็แยกย้ายกันจัดหาอาหารนะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับท่านอธิการบรศักดา นะครับก็ได้กล่าวพิธีเปิดเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้คณะครูหลายๆท่าน นะครับก็กำลังพักผ่อนนะฮะตามอัธยาศัยกิจกรรมตอนกลางคืนก็เริ่มอย่างเป็นทางการนะฮะก็มีทั้งการถ่ายภาพการรับประทานอาหารนะครับ วันนี้รู้สึกว่าคุณครูจะมีความสุขกันเป็นอย่างมาก และส่วนตัวของผมเองนะฮะก็ลงเล่นน้ำตั้งแต่บ่าย 2 โมงที่สระว่ายน้ำอารยารีสอร์ทผมขอแนะนำอารยารีสอร์ทนะฮะเป็นรีสอร์ทที่ดีติดแม่น้ำโขงฮะสวยมากเลยตอนกลางคืนสวยมาก ขอบคุณ ผู้ชมนะที่ติดตามผมมาโดยตลอด เดี๋ยวค่ำคืนนี้มีช่วงต่อไป แล้วเราจะมาเจอกันอีก 30 นาทีผมขอพักรับประทานอาหารก่อนอาหารอร่อยมาก เจอกัน
ครับ ให้งบประมาณไป1,000แล้วไปเฮ็ดหยังกันแน่ล่ะ <laughs> อุ้ย ด้านนี้ด้านนี้ วิดีโอครับไม่ใช่ภาพนิ่ง วิดีโอ <laughs> ไม่ต้องเก๊กครับวิดีโอครับ <laughs> ไม่ซองไผนี่มันตรงเลยนะถ้าสีหูเลยว่าต้องแนมบัดนี้
มือตบ
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
จ้าเอ๋
ไม่ไหวแล้ว
สวัสดีค่ะ เชิญทานนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนของการ บุฟเฟ่ค่ะบาร์บีคิวนะคะ บาร์บีคิวค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนของการ บุฟเฟ่นะคะใครใครรับประทานอะไรก็ตามสบายเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาเยี่ยงย่างบาร์บีคิวค่ะ เชิญทานด้วยกันนะคะเชิญทานด้วยกันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังสนุกกับการย่างรับประทานเองนะคะ เรามีความสุขมากค่ะได้ทำเองทานเองนะคะ สบายๆแบบกันเอง ขอบคุณท่านอธิการนะคะ ใจดีที่สุดในโลกเลย บ๊ายบาย
ส้มตำนะคะ บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ ส้มตำอร่อยนะคะ เอามาส่องให้พี่หน่อยว่าพริกมันละ
อร่อยมาก
ก็ต้องเอ่ยเนี่ย ต้องเอ่ยในแป๊บนึงพริกแหลกว่าเออ thank you thank you
เตรียมแล้วเราเปิดไว้หมดแล้ว
เจ๊จ๋ากินข้าว
ไงครับวันนี้จัดงาน Cowboy Night ครับ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับคาวบอยนะครับ แต่เราก็พยายามที่จะหาคำศัพท์ว่าคำว่าคาวบอย cow แล้วก็คือนักสู้วัวกระทิง หรือว่าผู้เลี้ยงวัว อะไรซึ่งอยู่ในยุโรปหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ดูว่าท่านผู้ชมขณะนี้นะก็มีบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศก็ขอให้การสนุกสนานครั้งนี้นำมาซึ่งความรักความสามัคคีในหมู่คณะขององค์กรอัสสัมชัญ อุบลราชธานีก็แล้วกันนะครับผม ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าขณะนี้เขากำลังสนุกสนานกันครับผมเชิญพบกับ ซีซั่นใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมเชิญครับผม สวัสดีครับ
โอ้โหรู้สึกว่าแผนกอนุบาลจะชนะใจกรรมการแล้วนะครับ ครับขณะนี้มีการแข่งขันนะครับท่านอัยการจะมอบรางวัลเองนะครับ
ตอนนี้มีการมองแล้วนะคะว่าใครขยับมากที่สุด
แข่งขันนะครับนี่
นอกจากบริเวณลานนี้นะคะไปเรื่องว่ายังมีข้างบนอีกนะคะ
One two three ถอยหลังสาม 1 2 3เดินหน้า
เรียกคอร์ดว่านี่ บันทึกใช่ไหมครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ถาม
พูดอะไรไหมครับ
ขอคำถาม
ๆว่าแผนกอนุบาลนี่รู้สึกว่า
พูดความรู้สึกนะครับ วันนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ความรู้สึกเหนื่อยมากครับ เหนื่อยมากแล้วก็ มีโอกาสได้ไปกับผู้สวนะครับ มีโอกาสได้ไปกับกลุ่มสวก็เลยมีอะไรประสบการณ์อะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มาก่อนนะครับ ตั้งแต่เกิดมาจนอายุได้ 25 26 ปีนี่ไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้เลยดีมากครับ อยากให้จัดทุกปีนะครับ ขอบคุณครับ
Stop โอ้โหขอเสียงตบมือดังๆด้วยนะครับ รางวัลแรกออกมาแล้ว รางวัลแรกออกมาแล้ว พี่ว่าใคร
ข้างหลังเป็นไงคะต้องถามคนปิ้งปิ้งย่างย่างอยู่ข้างหลัง
อาหาร
เอามาขาแดงเชือก
เยอะแยะเลยนะคะเยอะแยะเลย
หัวในมาโบกแม่นบ่ครับ
ไม่ต้องกลับคืนมา หวังจะไปไม่ลา
ท่านจะพูดอะไรไหมครับ
เจ้าประเทศไหนเย็นนี่
ประเทศท่านที่ครับ
ครับผมครับ สำหรับคืนนี้นะครับเป็นงานกันเป็นวงคันที่นะครับ แต่เราดูแล้วรู้สึกว่า พวกเราจะแต่งชุดมาผิดงานนะครับเนื่องมาจากว่าลักษณะของเพลงแล้วเนี่ยมันจะเป็นหมอลำนะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับงานนี้เราสนุกได้ไม่ว่าจะแต่งชุดอะไรมาครับขอจะสนุกต่อไปเลยครับ
คิดว่ายังไงครับกับวงคันที่ครับ
คันที่ ผมคิดว่าที่จ้างมาเนี่ยคงไม่ใช่คันที่นะครับเป็นลูกทุ่งหมอลำนะครับ แต่ก็มันตรงกับที่เราต้องการพอดีนะครับไอ้ที่คันที่หมอลำคงจะเป็น บรรยากาศที่เป็นคันที่คงต้องเป็นตอนดึกๆนะครับ ครับเพราะว่าการที่เราจะแก้รัฐธรรมนูญนั้นก็ต้องดูว่า
คนละเรื่องแล้วครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ ที่ ทรงโปรดเกล้าไปแล้วนะครับสำหรับรัฐมนตรีทั้ง 5 ท่านนะครับ ก็ เรื่องหวยออนไลน์นี่ก็สำคัญนะครับหวยออนไลน์นี่มันจะเป็นการมอมเมานะครับ เป็นการมอมเมาประชาชนนะครับ ที่รัฐบาลบอกยกเลิกเนี่ยถูกต้องนะครับผมเห็นว่าถูกต้อง คันที่ ผมคันที่ 26 ครับ คันที่
ตอนนี้เราจะตัดไปยังอุทกภัยนะครับที่ประเทศเกตินะครับ ซึ่งแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้ประชาชนนะครับ เสียชีวิตไปมากมายนะครับ ตัดไปยังรัฐสภาครับ
ถ้าเป็นคันที่นะครับผมนี่คันที่ 26 นะครับ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นคันที่เท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องคันที่นี่คันที่ 26 ครับ
ผมคันที่ 20 ครับ เข้าใจแล้วครับ เพิ่นบ่เต้นครับ เอา ผมเราหาเต้นหาทายผู้เต้นได้เดี๋ยวนี้
มาเชอร์อยู่ที่ไหนนะครับมาที่ด่วนเลยนะครับ มาเชอร์นะครับ
<laughs>
ตอนนี้จะอยู่ในระหว่างแดนนะคะ สนุกมากค่ะ
อ้าวพี่น้องขอเสียงหน่อย
ปู่ยายครับหันหน้าหน่อยครับปู่ยาย
สนุกสนานนะครับ วันนี้ลูกไก่ไม้ไข่มาเองนะครับ ขอเสียงหน่อย กลับจากแนวรบมาพบกับเธอ น้ำตาไหลลงหัวอก ทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนาน รบมาแลกกันไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนในดงควันปืนและที่ยังยันยืนไม่เกรงหน้าไหนปราบมาทั่วเขตท้องถิ่นของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไม
วันนี้สนุกมากเลยครับวันนี้สนุกมากเลยนะครับมาเต้นด้วยกันมาครับ ครับวันนี้นะครับเป็นวัน Cowboy Night นะครับ ทุกคนมีความสุขมากนะครับ วันนี้ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ตอนนี้กำลังสนุกสนานในการเต้นอยู่นะครับ ดูได้นะครับจากภาพที่กำลังออกอากาศในวันนี้ครับ
เคยเป็นคนลง ก็อยากได้ดอกหมอน้องเคยลูกหล่อมันสีมาทำเอา ไม่บอกหานี่แน่มากินกันแค่ขอมาน้องสาวบอกกินกันให้กี่ได้กินเอาเรื่องของน้องสาวประตูเฮาบ่เกี่ยวขั้นเที่ยวสีซอยเฮาจัง ขั้นเที่ยวสีซอยเฮาจังให้ไปลอยลอยบอกลูกแน่บอกว่าเฮาหักหลายแท้ แค่สาวแน่พอสมบ้างคารมบ่นี้เจ้าตาช่วยกรุณาน้องที่นำ ให้พวกเราด้วยอะไร ช่วยหนีลงเรือ อย่าห่วงน้อง อย่า ห่วงน้อง ขอเสียงหน่อย ACU ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
Country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. All my memories gather round her, minus lady, strangers to the water.
Dark and the street painted on the sky. Mr. Take the moonshine, teardrop in my eyes, country road, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. I hear her voice in the morning hour, she calls me. The radio remind me of my home, father. จะให้เธอคิดอะไร จะให้เธอทำและเธอจะทำอะไร ด้วยใจรักและตั้งใจ มั่นใจแล้วมั่นใจ เธอจะพบกับตาที่เคยฝัน ให้เธอคิดและเธอคิดอะไร ให้เธอทำและเธอจะทำอะไร
ลูกจะเรียนโรงเรียนวัด พ่อไม่มีเงินยัดลูกไปโรงเรียนดีๆคุยเขาลูกจะลูกจะลูกโรงเรียนที่สี ไม่ต้องมีไปเสียไม่ต้องเสียใจรอ คนเราไม่เกียรติทรัพย์สิน
อร่อยมากเลยค่ะ อยากให้ปีหน้ามีอีกนะคะ รู้สึกยินดีมากที่ได้มาค่ะ
แห่งตะวัน เธออาจจะหันมามองฉันบ้าง
ค่ะ เป็นปาร์ตี้ที่รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่รู้สึกว่าตัวเองสวยที่สุดด้วยค่ะ สู้ๆค่ะ
แมมพี่แมม พี่แมมครับ
และรักเธอที่ เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตเหมือนความฝัน ไม่มี
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตนี้เธอเข้ามา เธอทำให้คนที่รัก โยกเบาๆโยกซ้าย โยกขวา สักแค่ไหน หยุดความรัก
บอกไหม
ตอนหัวทำงาน 8 โมงเช้าเข้าราชการ ก้มหน้าทำงาน หาเลี้ยงครอบครัว พอลับตาไป เธอแอบพาใครมาปีท้ายครัว เจ็บปวดร้าวก็คิดใส่ใจตัว กองควายสุมควายตามคอก ยังไม่พอกับดอกจะเนยช่วยบอก
ค่ะหลังจาก